Tomorrowland โซนความล้ำสมัยและอนาคต มาไขข้อข้องใจกันว่าทำไม Iron Man Experience ถึงมาอยู่ในสวนสนุกดิสนีย์ได้ รวมถึงเครื่องเล่นอื่น ๆ ที่ห้ามพลาด เช่น Hyperspace Mountain รถไฟเหาะอวกาศสุดเหวี่ยง Ant-Man and the Wasp Nano Battle และร้านอาหารทีมอนาคตแบบนี้ เราไปดูบรรยากาศด้านในกัน เริ่มกันที่ Ant-Man and the Wasp Nano Battle เครื่องเล่นเป็นแนวต่อสู้แบบ Interactive ที่เราจะได้ย่อส่วนให้เล็กลงเท่ามด และร่วมมือกับ Ant-Man and the Wasp ในการต่อสู้กับไฮดราเพื่อปกป้องข้อมูลลับของ S.H.I.E.L.D. ตอนเข้าไปนั่งก็งงๆนะว่าต้องทำอะไรบ้าง เห็นปืนวางอยู่เราก็หยิบมายิงยิงเลย และปืนนี้ก็คือปืน EPM Blaster ที่ใช้ในการยิงเป้าศัตรู ให้เราเล็งไปที่เป้าแล้วก็ยิงตรงนั้นได้เลย และพอจบเกมจะมีคะแนนบอกด้วยว่าเราทำได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเครื่องแรกที่ได้เล่น ก็ตื่นเต้นและสนุกดีให้ไปเลย 5 ดาว มาต่อกันที่ Iron Man Experience ก่อนเข้าเครื่องเล่น เราจะได้เยี่ยมชม Stark Expo ที่เป็นส่วนจัดแสดงเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ของ Stark Industries เครื่องนี้เป็นเครื่องเล่น 4D เราจะได้ใส่แว่น Stark Vision 3 มิติ และได้ขึ้นยาน Iron Wing บินไปกับ Iron Man เพื่อต่อสู้กับไฮด้าเหนือเมืองฮ่องกง จะมีเสียงรอบทิศทาง และ Special Effect ต่างๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมี Iron Man ที่นี่ ก็เพราะว่าโทนี่สตาร์คได้เลือกฮ่องกงเป็นสำนักงานใหญ่ของ Stark Industries ประจำเอเชีย ซึ่งทำให้ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กลายเป็นที่ตั้งของ Stark Expo จัดแสดงสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของ Stark Industries และ Iron Man Experience ถือเป็นเครื่องเล่นแรกของดิสนีย์ที่สร้างขึ้นจากลิขสิทธิ์มาเวลเลยนะ ให้ไปเลย 5 ดาว